มากด 2
แป๊บนึงพี่โอ้
เด็กแซมมายังวะ
มองเหรอ
มา เราจะทำยังไงกันดี แป๊บเฮียอะไรกูกดไปแล้วไอ้สัตว์
กันเร็วอะพี่
เร็วเลยดีกว่ารอบแรก แห่บนเข้ากลาง
ตรงไหน นั่นเดี๋ยวผมวิ่งเข้ากลาง
ยาวทิ้งไปเลย ปาระเบิดให้ขอคิดวิ่งบนสัก 2-3 คน อาร์คล็อกบนให้เพื่อนอาร์คแฮกบนให้เพื่อนด้วยนะอาร์คอะเผื่อมันการมันปาด แล้วเข้ากลางไปที่เหลือ
Okay, let's go.
โอ้ยเอ้ยเอาสีไฟใหม่เลยไอ้สัตว์ หลายด่านแล้วเนี่ย
Double kill.
วางเอ้าวางไงวะ กองแก๊งเหรอ อ๋อข้างล่างไง บีตัวท้าย
Bomb has been planted.
เหลาเหลา
ฆ่ามันฆ่ามัน
ไม่เหลาวะ
โอ้ไม่ทันละ
เอาใหม่เหมือนเดิม ไปเลยนะวิ่งบนเลยนะมาไม่ทันว่ะ
Okay,
ไปใครตัวแรกอะวิ่งเลย
กลางล่างตกตัวนะ
<laughs>
อยู่ตรงที่พี่นายโดน
ยาว ยาวสอง
พี่บนบนบน
เหี้ยกูพลาดเลย
ไปแล้วไปแล้ว
Headshot.
ตัวไหนวะ
ไปแล้ว ค่ะ
ทำไมมึงไม่ไปยึด <coughs> ทำไมไม่ไปยึดกลางวะเนี่ย เอ้าไปยาวไปทำไมเนี่ย ทำไม ไม่ต้องไปยาวดิไปทำไม
เดิม
เหมือนเดิมเหมือนตอนแรกอ่ะ
Okay, let's go.
ไปปาระเบิดให้
แอบ ซ้ายล่างตัว
เคาน์เตอร์ไว้ละ
ระเบิดยัดไว้ล่างให้หน่อยดิ
Headshot. Triple kill. Headshot.
เยสเค
Chain killer.
ลาดแม่งเลยสัตว์
Bomb has been planted.
ไอ้ เขาเรียกว่า
ของแก๊งของแก๊ง
Okay, let's go.
แต่ดูคุยกันน้อยมากเลย
ยาวสาม
Headshot.
ไปเอ้ย
Chain headshot.
โอ้ย
Triple kill.
ตัวแดง
ตัวเดียวตัวเดียว
Headshot.
สัตว์วิ่งยิงเลยกู
แดงตัวนึง
ไหนวะ วางเด้อเฮ้ยมันฟากกันเนี่ย ซับกูหน่อย
ประตูแดง
วางบี
ประตูแดง
Bomb has been planted.
โอ้ยกองโดด
ร้อย
เสียบกูเลย
ยาวมาแล้วเอ้ยบี
Chain killer.
เยี่ยม
TaKumii มาว่ะเกมนี้
เย็ดเป็ดวิ่งยิงเลยวะ
All right, let's move out.
อัดคลิปวะเนี่ยอัดคลิปวะเนี่ย
มาเนี่ย
Headshot. Chain headshot.
หน้าบีตัวนึง
Triple kill.
ดีสัตว์ โอ้ยเฮีย
ไม่เหลามัน
Okay, let's go.
20ไปพี่นาย20ไปพี่20ไป
สัตว์
ไปล่าง
เว้ยเอ้ยตายเลยกูบี
แบบยาวไอ้บีสอง
ระวังยาวดันบ้านยาวดันบ้านตัวนึงอ่ะ ใช่ไหม
เหลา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 
เจ็บหมดแล้วเจ็บหมดแล้วพี่เจ็บแล้ว
เหลาคืนพี่
เชื่อมเชื่อม สวย
Red team win.
น่าจะเหลาคืนให้พี่เอ็มนะ
เป็นคลิปที่มาอัดคลิปนะยังโอกาสแก้ตัวอีกหนึ่งรอบนะสำหรับใครที่ไม่ลั่น
เดี๋ยวผมช่วยบีเอง
นาย
เดี๋ยวตอก
แสดงเลยนายแสดง
เดี๋ยวตอกย้ำเลย
ไปพี่
เลยนายแสดง
ป๋า ไอคลิปดาว
พี่เก็บได้ไงพี่ได้ไง
ดันเลยดันเลย
เท้าที่ยิงกับกระท่อมน้อยอ่ะ
ไป
ป๋าไม่จับกล้องผมเลยที่เก็บ3ตัว
เหรอ
โอ้พี่ รอบที่
มัว
อ๋อ
พี่ถือไป
แต่เลือก
ไอ
ไม่ได้อัดคลิปอ่ะพี่ไร
ปืนอยู่อ่ะตอนที่ป๋าเลือกปืนอ่ะ
อ๋อเห็นอยู่ที่มึงเก็บตัวสุดท้ายนะ
All right, let's move out.
ตอนนี้คนเสียเปรียบ ไปเดี๋ยวไว้บนไว้ล่างหายไป
ยาวตัว
ยาวเยอะปะ
Headshot.
เฮ้ยกลางมันดันมาเฮ้ยดันไปหน่อยดิไว้บนน่ะรอยที่อะไรไอ้ตัดดันเข้าไป
ยาว
โอ้ดันยาวกันสี่คน
กลางกลางกลางสวย บาน
เออ
เยี่ยม
ตาย
โอ้พี่แทบไม่ได้เล่นเลยว่ะ
Okay, let's go.
โอ้กูแตกเลยเฮีย ดันไปดันไปเพื่อนดันแล้วเพื่อนดันเข้ากลางแล้ว
ไปบน ห้องบนห้องบน
มันล็อกเลยเหรอวะ บ้าน เฮ้ยเนี่ยไวล่างไม่มีคนดันให้เพื่อนอ่ะไอ้สัตว์
เฮ้ยไวบนมันโดดลงมาอีกแล้วอ่ะ
แต่มาอยู่อะไรบ้านโอ้
เกิดบ้านพี่ยิงไปไม่แตก
เอาได้เอาได้
ไวบน
หัวเอ็มกลับก่อนดิเอ็ม
โดนไวบนหลอยหลายรอบแล้ว
เอาไง2-2เยี่ยมตัวท้ายตัวท้าย ตัวนี้ไวเฟิร์สช็อตอยู่ไหนวะ โมกุลเหลือ 3 นะ
เสียงยาว ยาว
User joined your channel.
ฮัลโหลฮัลโหล
เอ็กแน่นอนกู
เรียกสวัสดีครับ
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับ
เร็วดีครับ
หลังรถนี่เปล่า
มาแล้ว
อยู่ไหนวะ
ยาวไหนมึงไอ้สองไอ้สัตว์
เมื่อกี้ตอนที่พี่เอ็มย่องมันได้ยินเสียงดังตึ๊บทีหนึ่ง
กลางเปล่า เข้าเอแล้วมั้ง เข้ากองแก๊งไปดิ
พี่ก็กูเหลือเท่าไหร่
เหลือสามตัดเหมือนเหลือมึงคนเดียวอ่ะ
สาม ยืนอย่างนี้เลยก็หัวโบ๊ะ
แซมวัง เอไม่เห็นนี่ป่ะ ฮะ
Bomb has been planted.
เอ็มไปล่อหน้าดิ
แอม ไป
เยี่ยม กู้ไปกู้ไป
พี่แก้ดิพี่
เฮ้ยโงกุลมาว่ะไอ้สัส
Bomb defused.
เนี่ยโงกุลแม่งมาว่ะ
Mission success.
มันยิงไม่โดนไหนโง่
All right, let's move out.
เฮ้ยงกุลมาว่ะ
กลางยาว
Helmet protection.
หมดหยิบแม่ม
โอ้โหกลางขาดเลย
Headshot.
เดี๋ยวว่าบนกับกลางอ่ะ ไอ้นี่เจ็บคนนี้เจ็บคนนี้โดนระเบิดนายแล้วไปบนวิ่งไปยิงเลยพี่พี90ทำไมไม่เอาหรอก
กูขอกูขอกูขอ สองเหลาเลยสัตว์
เฮ้ยอย่างนิ่มอ่ะ
ไอ้แซมกูถ่ายทอดอัน นี้อยู่ไอ้สัตว์
Okay, let's go.
อ้าวเหรอ
กูอัดคลิป
ตัวแจมครับตัวแจมยาวอะไรมา
ตัวแจมไม่ใช่คนในแคนหรอก
ข้างล่างมาสามข้างล่าง
ไปบนลงแล้วเฮ้ยไวล่าง
Double kill. Headshot. Chain killer.
สัตว์
เอ้ยนายไม่ยิงเลยว่ะ
โอ้โห
บอกเกมดีกว่าถ้าจะยิงกันอย่างนี้
แต่ไม่ได้เลยนะ
ใครยิงได้ เออ ใครวิ่งถึงก่อนก็ได้ยิงอ่ะ
Headshot. Double kill.
เกิดปี
เราพี่หนัก
Triple kill. Blue team win.
กลัวไม่ได้ยิงไอ้สัตว์
มึงเคยเห็นคนโลภเปล่าแบบวินาทีนั้นหูมันดับ